อาร์เซน่อลภายใต้การนำของมิเกล อาร์เตต้าเตรียมเดินหมากใหญ่ด้วยการยื่นข้อเสนอมหาศาลกว่า 45 ล้านยูโร เพื่อดึงตัวทาเคฟุสะ คุโบะ ปีกซ้ายตัวจี๊ดทีมชาติญี่ปุ่นจากเรอัล โซเซียดาด ดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ และทำไมอาร์เตต้าถึงมองว่าคุโบะคือชิ้นส่วนสำคัญในการล่าความสำเร็จ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆ ที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด วันนี้เรามีข่าวใหญ่จากตลาดซื้อขายที่แฟนปืนใหญ่ต้องห้ามพลาด อาร์เซน่อลเตรียมเดินหน้าเสนอเงินก้อนโต เพื่อดึงตัว Takefusa Kubo ปีกชาวญี่ปุ่นตัวเก่งของเรอัล โซเซียดาดมาร่วมทีม งานนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ และดีลนี้มีโอกาสสำเร็จแค่ไหน เราจะพาไปเจาะลึกกันครับ อาร์เซน่อลกำลังวางแผนครั้งใหญ่ในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม และชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ก็คือ Takefusa Kubo ปีกขวาทีมชาติญี่ปุ่นของเรอัล โซเซียดาดที่ฤดูกาลที่ผ่านมาแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในลาลีกาสเปน จนกลายเป็นนักเตะที่หลายทีมใหญ่จับตามอง ในซีซั่น 2023 ต่อ 2024 คุโบะโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น ยิงไป 7 ประตู พร้อมทำ 5 แอสซิสต์จากการลงเล่น 35 นัดในทุกรายการ ตัวเลขนี้แม้อาจจะไม่ได้สูงลิ่วเหมือนสตาร์เบอร์ต้นๆของโลก แต่สิ่งที่น่าจับตามากกว่า คือบทบาทและอิทธิพลที่เขามีต่อเกมรุกของโซเซียดาดไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงทะลุแนวรับ ความเร็ว รวมถึงการเชื่อมเกมกับเพื่อนร่วมทีมที่ทำให้เขากลายเป็นขุมกำลังสำคัญที่ขาดไม่ได้ ฝั่งอาร์เซน่อลเองภายใต้การทำทีมของมิเกล อาร์เตต้ากำลังมองหาทางเสริมความแข็งแกร่งเพื่อต่อสู้ทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แม้ทีมจะมีแนวรุกฝั่งขวาที่แข็งแกร่งอยู่แล้วอย่างบูคาโยซาก้า แต่สิ่งที่กุนซือชาวสเปนต้องการคือการมีตัวเลือกเพิ่ม เพื่อหมุนเวียนนักเตะและไม่ให้ผู้เล่นหลักกรอบจนเกินไป สื่อในอังกฤษรายงานว่าอาร์เซน่อลพร้อมยื่นข้อเสนอสูงถึง 45 ล้านยูโร ให้เรอัล โซเซียดาดพิจารณาในตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้ แม้ว่าค่าฉีกสัญญาของคุโบะจะอยู่ที่ 60 ล้านยูโร ซึ่งทำให้ดีลนี้เต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ปืนใหญ่ก็มั่นใจว่าตัวเลขที่ยื่นไปนั้นสมเหตุสมผล และเพียงพอที่จะโน้มน้าวใจต้นสังกัดของนักเตะได้ เรียกได้ว่าดีลนี้กำลังกลายเป็นหนึ่งในประเด็นร้อนของตลาดซื้อขาย เพราะมันไม่ใช่แค่การแย่งชิงตัวผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ แต่ยังเป็นการประกาศเจตนารมณ์ของอาร์เซน่อลว่า พวกเขาพร้อมลงทุนและจริงจังกับการล่าความสำเร็จในฤดูกาลนี้ การเสริมทัพของอาร์เซน่อลในช่วงที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ชัดว่า มิเกล อาร์เตต้าพยายามสร้างทีมให้สมดุลทั้งเกมรับและเกมรุก พวกเขามีแดนกลางที่แข็งแกร่งอย่างเดแคลน ไรซ์คุมเกม มีมาร์ติน โอเดกาที่สร้างสรรค์เกม และแนวรุกที่มีทั้งบูคาโย ซาก้าและกาเบรียล มาร์ติเนลลี่คอยทำลายล้างคู่แข่ง แต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่ยังขาดอยู่คือความลึกของทีมในตำแหน่งริมเส้น อาร์เตต้ามองว่าการมีเพียงซาก้าและมาร์ติเนลลี่ไม่เพียงพอต่อการลุ้นแชมป์ในหลายรายการ โดยเฉพาะเมื่อทีมต้องเจอกับโปรแกรมหนักทั้งในพรีเมียร์ลีก FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก การมีนักเตะที่สามารถหมุนเวียนได้อย่างไม่เสียคุณภาพคือสิ่งสำคัญ และนี่คือจุดที่ทาเคฟุสะ คุโบะเข้ามาเติมเต็มได้อย่างลงตัว คุโบะเป็นปีกที่มีจุดเด่นในการเลี้ยงบอลและการดวลตัวต่อตัว ตามสถิติจากออปต้าเขามีค่าเฉลี่ยการเลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จถึง 2.1 ครั้งต่อเกม ในลาลีกานับเป็นตัวเลขที่สูงและสะท้อนให้เห็นว่าเขาคือหนึ่งในปีกที่อันตรายที่สุดในสเปน ความสามารถตรงนี้ทำให้เขาแตกต่างจากปีกทั่วไป เพราะสามารถสร้างจังหวะด้วยตัวเองได้ แม้ในเกมที่ทีมเจาะแนวรับไม่เข้า อีกทั้งการเล่นของคุโบะยังยืดหยุ่น เขาสามารถยืนทั้งฝั่งขวา ขยับไปซ้าย หรือแม้แต่ลงมาเชื่อมเกมกับกองกลางได้ นั่นทำให้อาร์เตต้ามีทางเลือกในการจัดระบบมากขึ้น ทั้งการเล่น 4-3-3 หรือแม้กระทั่งการปรับเปลี่ยนระหว่างเกมเพื่อสร้างความเหนือชั้นทางแท็กติก พูดง่ายๆ คือ การได้คุโบะเข้ามาไม่ได้เป็นแค่การซื้อนักเตะสำรอง แต่คือการเสริมทัพด้วยแข้งที่มีศักยภาพพอจะเบียดตัวจริง และสร้างการแข่งขันภายในทีม เมื่อพูดถึงอนาคตของทาเคฟุสะ คุโบะ สิ่งสำคัญที่สุดคือความต้องการของตัวนักเตะเอง หลายสื่อในสเปนรายงานตรงกันว่าคุโบะเปิดกว้างต่อการย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสโมสรใหญ่อย่างอาร์เซน่อล เพราะมันคือการก้าวกระโดดอีกขั้นในอาชีพการค้าแข้งของเขา คุโบะเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อสเปนว่า เป้าหมายของผมคือการเติบโตในยุโรป และทดสอบตัวเองกับนักเตะระดับสูงสุด ซึ่งหากพิจารณาแล้วพรีเมียร์ลีกคือเวทีที่ท้าทายที่สุดในโลก ทั้งความเข้มข้นของเกม ความเร็ว และการแข่งขันที่สูงสุดๆ การได้ลงเล่นร่วมกับซูเปอร์สตาร์อย่างมาร์ติน โอเดการ์ด เดแคลน ไรซ์ และกาเบรียล เฮซุส ย่อมเป็นโอกาสที่เขายากจะปฏิเสธ แต่ในอีกมุมหนึ่ง เรอัล โซเซียดาดไม่ได้ต้องการเสียเขาไปง่ายๆ เพราะคุโบะคือแกนหลักสำคัญในการพาทีมไล่ล่าความสำเร็จทั้งในลาลีกาและเวทียุโรป ฤดูกาลที่ผ่านมาเขาเป็นตัวปั้นเกมและตัวจบสกอร์ที่สร้างความแตกต่างได้ชัดเจน การปล่อยเขาออกไปในเดือนมกราคม จะทำให้สมดุลของทีมเสียหายทันที อีกทั้งสโมสรเองก็ตั้งค่าฉีกสัญญาไว้ถึง 60 ล้านยูโร เพื่อการันตีว่า หากใครอยากได้จริงต้องกล้าทุ่มเต็มจำนวน และนั่นคือสัญญาณว่า พวกเขาไม่ได้อยากขายนักเตะคนนี้ เว้นแต่จะได้รับข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธ ดังนั้น มุมมองของทั้งสองฝ่ายจึงค่อนข้างต่างกัน คุโบะมีแรงปรารถนาที่จะก้าวไปอีกขั้น ขณะที่โซเซียดาดต้องการเก็บเขาไว้เพื่ออนาคตของทีม เรื่องนี้จึงกลายเป็นดีลที่น่าจับตาว่าฝ่ายใดจะยอมอ่อนข้อก่อน เมื่อพูดถึงดีลระหว่างอาร์เซนอลกับทาเคฟุสะ คุโบะ ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในเกมต่อรองที่น่าสนใจที่สุดของตลาดซื้อขายรอบนี้ เพราะมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง หากอาร์เซนอลตัดสินใจเดินหน้าแบบจริงจัง และยื่นข้อเสนอใกล้เคียงค่าฉีกสัญญา 60 ล้านยูโร ดีลนี้ก็อาจปิดได้เร็ว และกลายเป็นการเสริมทัพครั้งใหญ่ของทีมในเดือนมกราคม แต่ถ้าพวกเขายืนกรานที่ตัวเลข 45 ล้านยูโร โซเซียดาดก็น่าจะปฏิเสธทันที เพราะนักเตะรายนี้คือหัวใจของเกมรุก และการเสียเขาไปกลางซีซั่นอาจทำให้ผลงานของทีมสะดุดอย่างหนัก อีกทางเลือกหนึ่งคือ การที่อาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงล่วงหน้า เพื่อดึงคุโบะไปเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์ ซึ่งจะช่วยให้โซเซียดาดมีเวลาเตรียมหาตัวแทน ขณะเดียวกันก็ทำให้นักเตะมีสมาธิกับการเล่นตลอดฤดูกาลปัจจุบัน ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน การที่อาร์เซนอลแสดงความสนใจอย่างจริงจังในคุโบะ ก็ถือเป็นการส่งสารไปถึงคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกว่า พวกเขาพร้อมทุ่มเงินเพื่อยกระดับทีม ดีลนี้หากเกิดขึ้นจริง จะไม่ใช่แค่การซื้อผู้เล่นฝีเท้าดี แต่ยังเป็นการประกาศเจตนารมณ์ว่าอาร์เซนอลเอาจริงกับการลุ้นแชมป์ทั้งในอังกฤษและยุโรป สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ของดีลนี้ขึ้นอยู่กับความเด็ดขาดของอาร์เซนอลและความแข็งใจของเรอัลโซเซียดาดว่าฝ่ายใดจะยอมถอยก่อน ซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้แฟนบอลทั่วโลกต่างจับตาดีลนี้อย่างใกล้ชิด เรายินดีนะครับ ถ้าคุณจะสมัครสมาชิกกับช่องของเรา แล้วเราจะโตไปพร้อมกัน หรือถ้าคุณจะมอบ Super Thanks ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน เราก็ไม่ขัดนะครับ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและการวิเคราะห์สุดเข้มข้นจากโลกฟุตบอล เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ